สวัสดี percula farm และที่นี่คือฟาร์มปลาการ์ตูนจังหวัดชลบุรีค่ะ อยู่ที่อำเภอสัตหีบ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมปลาการ์ตูนน่ารักน่ารักกันที่ฟาร์มแห่งนี้นะคะสำหรับค่าบริการนะคะ ผู้ใหญ่ท่านละ 60 บาท ส่วนเด็กเท่าไหร่ไม่รู้ลืมอ่านป้าย เอาละไปดูกันเลย ที่นี่นอกจากจะมีการเพาะเลี้ยงปลาการ์ตูนแล้วนะคะ เขายังมีสัตว์อื่นๆ อย่างที่เราเห็นนี่แหละ นี่คือกุ้งตัวโตๆนะคะ ตัวใหญ่มากนะคะ ถ้าเรามาเที่ยวที่นี่นะคะ เราจะได้รับประสบการณ์ที่แตกต่างจากพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนั่นก็คือ สัตว์น้ำของที่นี่นะคะ เขาไม่ได้อยู่ในตู้กระจก เขาอยู่ในบ่อเพาะเลี้ยงนะคะ ดังนั้นไม่มีกระจกกั้นก็เลยทำให้เราเนี่ยสามารถมองเห็นน้องๆได้แบบใกล้ชิดนะคะ แล้วก็บ่อที่นี่นะคะ คืออยากจะบอกว่าน้ำใสแจ๋วทุกบ่อนะคะ คือเห็นน้องๆแบบชัดมากๆนะคะ ตอนนี้ก็คือปลานะคะ เป็นการหาความรู้ที่ดีมาก กลับมาถึงบ้านก็ลืมถ่ายป้ายคือไม่รู้ปลาอะไรนะคะ สีดำๆ เดี๋ยวเราลองไปดู บ่ออื่นกันบ้างนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีฉลามด้วยนะคะ ฉลามเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นฉลามครีบดำนะคะ ฉลามครีบดำหรือหูดำนี่แหละ เดี๋ยวเราไปดูบ่อเพาะเลี้ยงฉลามกัน นี่ก็คือนักล่าแห่งท้องทะเลนะคะ นี่คือฉลามครีบดำหรือฉลามหูดำนะคะ ก็ถามว่าขนาดจริงใหญ่ไหมก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากค่ะ ประมาณขาของเรานั่นแหละนะคะ เพราะว่ามันเป็นบ่อแบบเพาะเลี้ยงนะคะ การมาที่นี่นะคะก็มาไม่ยาก ส่วนใครที่ขับรถมาเที่ยวที่หาดน้ำใสเนี่ยก็คือขับทะลุค่ายออกมาเลยค่ะ ตรงอย่างเดียว เดี๋ยวคุณจะเจอ ฟาร์มปลาการ์ตูนอยู่ขวามือของคุณนะคะ นี่ค่ะ ฉลามครีบดำหรือฉลามหูดำนะคะ บ่อนี้ก็ยังเป็น ฉลามน้อยอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ขยับเลยนะคะ น้องคือฉลามเสือดาวนะคะ รู้สึกบ่อนี้จะมีแบบแค่ตัวเดียวมั้ง มีน้องคนเดียวนอนนิ่งอยู่นะคะ อันนี้ก็บ่อถัดไปก็ยังคงเป็นฉลามนะคะ ฉลามนี้แล้ว ฉลามครีบดำนะคะ หรือหูดำนะคะ นักล่า แล้วนี่ก็คือบริเวณของฟาร์มการ์ตูนแห่งนี้นะคะ คือเขาอยู่ติดชายทะเลนะคะ ถ้าคุณมาเที่ยวฟาร์มปลาการ์ตูนแห่งนี้ คุณก็จะสามารถถ่ายวิวทิวทัศน์ของทะเลสวยๆแบบนี้ได้ ทะเลสัตหีบน้ำค่อนข้างที่จะใสนะคะ น่าเล่นเลยทีเดียว เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะคะ บ่อนี้มีอะไรนะคะ
วันนี้ก็ปลาการ์ตูน
อย่างที่บอกเป็นบ่อเนาะ โอเค เรามาฟาร์มปลาการ์ตูนเนาะ
เนาะ
ก็คือ
เห็นไหม
90% ของที่นี่นะคะ ก็จะเป็นปลาการ์ตูนแหละอะ มาดูบ่อถัดไปนะคะเขาก็มีป้ายเขียนนะ
อุ้ยมันตัวเบลอเลยอ่ะ
แต่นี่ก็ดูอย่างเดียวไม่ค่อยอ่าน
ใหญ่
โอ้โห แต่แบบ
หนู
ตัวใหญ่มากนะคะเนี่ย แล้วเหมือนกับมันเชื่องด้วยอ่ะ เพราะว่าคือเราชะโงกหน้าไปอ่ะเขาก็แบบจะว่ายน้ำเข้ามาหาเลยนะคะ
แม่เราไอติม ราดน้ำตาลน้ำแข็งหรือยัง
แล้วก็ เขามีอาหารขายนะคะ ทุกคนกระปุกละ15 บาทนะคะ ก็สามารถซื้อมาโยนๆให้น้องกินได้นะคะ
ใหญ่มาก
เปิดประสบการณ์การท่องเที่ยวแบบใหม่ ดูปลาแบบใกล้ชิดนะคะ ไม่มีกระจกแต่เอามือไปจับไม่ได้นะคะ เขาห้ามนะคะ ต้องปฏิบัติตามกฎของสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ
ปลาชื่อปลา ที่ตาสีฟ้า
ว่าแต่ใหญ่จริงอะไรจริงบ่อนี้นะคะ
สมุด
มาดูปลาที่นี่ไม่ต้องกลัวว่ามาถึงบ่อน้ำแล้วจะไม่เห็นปลาต้องชะโงกหน้าไปดูนะคะ คือแค่คุณโผล่หน้าไปให้น้องเห็นนะคะ เขาก็จะมาแบบมาออๆกันแบบนี้เลยนะ เหมือนกับเขารู้ว่าคนนั่นแหละเป็นคนให้อาหารเขาเนาะ คือเขาเห็นหน้ามนุษย์ปุ๊บเขาก็จะว่ายมาหาเราเลยนะคะ ก็คือดูแบบใกล้ชิดนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราลองถ่ายบริเวณรอบๆให้ทุกคนดูนะคะ อันนี้ก็คือเป็นบริเวณรอบๆนะคะของ ฟาร์มปลาการ์ตูนแห่งนี้นะคะ percula farm นะคะ โอ้โห แต่ไอ้นี่ใหญ่มากนะคะ เดินมันเหมือนมันว่ายน้ำตามคนอ่ะ คือหนูเดินไปข้างหน้ามันก็ว่ายตามนะคะเนี่ย ตัวใหญ่มาก เขาก็บางบ่อเขาก็เลี้ยงรวมกันนะคะ นี่เลย
แม่ดูดิมันว่ายน้ำตามตลอดเลยพอเดินมามันก็เดินมาก็ว่ายมา
น้ำทะเลคือแบบใสแจ๋วนะคะ ว่ายตามคือเชื่องสุดๆ
เนี่ย
เชื่องนะเนาะ
เออพอเดินไปวุ้นไปตรงนั้นพอว่ายตาม
ห้องน้ำ ก็สะอาดนะ เข้าไปแล้วเลี้ยวซ้าย
คงไม่มีคนมาเที่ยวเลย
เลี้ยวซ้ายห้องที่สองนะ
ขึ้นเมนไหนไปข้างในออกก็ได้
เดี๋ยวเดินตามแม่ไปดู โซนต่อไปนะคะ ก็คือบางจุดก็จะอยู่ในร่มแบบนี้นะคะ มีหลังคาคลุม อันนี้เป็นเพาะเลี้ยงปลาตัวน้อยนะคะ บางจุดก็จะร้อนนิดนึงเนาะ เนื่องจากว่าเขาแบบผมเป็นฟาร์มกลางแจ้งนะคะ แต่ก็ไม่ได้ร้อนอะไรมากมายเนาะ นี่เลยเนี่ย เดี๋ยวเดินไปข้างหน้านะคะ คือเขาก็มีหลังคาให้นะคะ เดี๋ยวเราลองแวะดูนะคะ บ่อนี้ว่ามีตัวอะไรนะคะ ปลาสินสมุทรวงฟ้านะคะ ไหนวะ ไม่ไหนสีฟ้า อันนั้นเหรอ อันนั้นใช่สินสมุทรไหม มันก็มีแต่นะคะ เหลืองดำขาวนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ มาอวดโฉมให้เราได้ดูกัน เอาละค่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนมาดูโซนบ่ออนุบาลกันบ้างดีกว่านะคะ บอกเลยว่าน้องๆที่เนี่ยนะคะน่ารักน่ารักขนาดไหนเดี๋ยวลองดูถ่ายเห็นไหมนี่เลยมาแล้วโอ้โหแบบชุกๆมาก ทุกคนที่เนี่ยเขาขายด้วยนะปลาการ์ตูนเนี่ยแต่เราไม่ได้ถามเขาว่าตัวเท่าไหร่เพราะว่าเราไม่มีที่จะเลี้ยงมันนะคะเลี้ยงปลาทะเลน่าจะยากพอสมควรเนาะ นี่เลยนะคะ มีหลายบ่อนะแล้วก็แบบหลายขนาดเลยนะคะน้องๆน่ารักมากเพียงแค่เราชะโงกหน้าลงไปนะคะเขาก็จะมาออกันแบบนี้เนาะแต่ต้องระวังนะระวังมือถือกล้องจะร่วงลงไปเวลาถ่ายนะคะ บ่อนี้ก็มาบ่อนี้เหมือนตัวใหญ่กว่าบ่อเมื่อสักครู่นะคะเหมือนตัวใหญ่กว่านะคะ โอ้โหเดี๋ยวดูบ่อนี้นะดูออกันหนักมากนะคะลุมล้อมหนักมากสงสัยจะหิวหรือเปล่าเนี่ยมารออาหารนะมันแบบเชื่องมากๆนะอยากจะเอามือลงไปหยิบไปจับเหมือนกันแต่เขาห้ามนี่อันนี้สวยมากทุกคนนีโม่ บ่อนี้คือออกันแน่นๆเลยนะแบบเห็นแล้วอยากจับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูบ่อถัดไปนี่อันนี้ตัวเล็กกว่านะแต่ก็ไม่แพ้กันนะดูความออของพวกเธอนะ นี่นะคะพอกล้องลงปุ๊บนี่คือว่ายมาอย่างนี้เลยนะทุกคนแบบมาจ่อๆกันแบบนี้เลยคือแบบ ไม่รู้มันเป็นไรอยากเล่นหรืออยากหิวข้าวนะอยากหิวข้าวเขาน่าจะหิวแหละ น่ารักมากนะคะคือสัมผัสแบบใกล้ๆนะไม่ต้องไปดำน้ำนะคะเพียงแค่คุณมาที่นี่ percula farm นะคะ อันนี้เป็นน้องสีดำตัวจิ๋วนะคะสีดำ เดี๋ยวลองดูชะโงกหน้าบ่อนี้นะคะมันจะออกันไหมนะมาละมาละมาละนี่ดูแล้วฝูงปลานะคะโอ้โหแน่นๆนะคะเต็มเต็มเลยนะนี่คือถ้าช้อนขึ้นมาก็คือคงได้เป็น10อ่ะดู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 น้องแต่ละตัวนะ เหมือนแบบเขามารอกินข้าวอ่ะทุกคน น่ารักน่ารักดูบ่อนี้เป็นไงอ๋อบ่อนี้ก็แน่นๆเหมือนกันนี่เลยนะคะ เหมือนกับอยากกินอ่ะ น่ารักน่ารักน่ารักมากนะคะ ดูบ่อถัดไป บ่อนี้ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่บ่อนี้มาแบบ slow slow นิ่งๆนะแต่ก็ว่ายมาให้เราถ่ายเหมือนกันนะคะไม่เหมือนบ่อเมื่อกี้คือไอ้นีโม่ก็คือแบบมาแบบแน่นๆเลยออกันเต็มที่เลยนะคะ ส่วนบ่อนี้ก็มีสองสีนะคะสีส้มกับสีดำอยู่ด้วยกันนะคะบ่อนี้ไม่ค่อยตื่นเต้นเร้าใจเท่าไหร่นะคะคือต่างคนต่างอยู่นะคะว่ายเรื่อยๆนะแต่ว่าบ่อนี้นี่มีตัวใหญ่อยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองไปชะโงกหน้าบ่อต่อไปบ่อนี้ก็เรื่อยๆนะบ่อนี้ไม่ค่อยมาตื่นเต้นมาออกันเท่าไหร่นะคะ น่ารักทุกบ่อนะน้ำใสทุกบ่อก็ ถ้าใครชอบปลาการ์ตูนชอบความน่ารักก็ลองแวะ มาเที่ยวที่นี่นะคะฟาร์มปลาการ์ตูนที่สัตหีบค่ะ ก็เดี๋ยวเราก็จะปิดคลิปกับบรรยากาศของน้องๆที่ฟาร์มปลาการ์ตูนแห่งนี้นะคะ แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปนะคะ เพราะว่าคอนเทนต์นี้ก็คือสัตหีบ 1 วันไปไหนดีนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและสวัสดีค่ะ